Happy Health สนับสนุนโดย ซันคลาสกาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน Q10 อะเซโรลาเชอรี่สกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ Happy Health ชีวิตดีสุขภาพดีนะครับ สุขภาพเราเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ เงินทองหาซื้อไม่ได้ครับ ไม่มีขายแล้วฮะตามห้างสรรพสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี ต้องดูแลด้วยตัวเราเองนี่เองครับ แต่สัจธรรมครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา วันหนึ่งเราต้องแก่ แน่นอนครับ ใครดูรายการของเราอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะ น่าจะเคยมีปัญหาออดแอดออดแอด ตามข้อ ตามหลังรู้สึกปวดหลัง รู้สึกข้อเข่าเนี่ยมันปวดแป๊บแป๊บปวดจี๊ดจี๊ดบางคนอาการหนักถึงขั้นเดินไม่ได้เลยนะครับ มีสถิติบอกไว้นะฮะว่าทั่วโลกเนี่ย 10%ประชากรทั่วโลกเนี่ยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมครับ แน่นอนตัวเลขที่บอกถึงอะไร บอกถึง 6%ของประชากรในประเทศไทย 6 ล้านคน 6 ล้านคนประมาณ 6 ล้านคนนะฮะ 10%ทั่วโลกประชากรเมืองไทย 6 ล้านคนเนี่ยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะฮะ แล้วโรคนี้มันน่ากลัวยังไง คุณเป็นอยู่หรือเปล่า คุณขยับขาแล้วมันดังออดออดแอดแอดหรือเปล่า ผมบอกเลยว่ามันน่ากลัวมาก มันน่ากลัวอย่างไรนะฮะเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรครับ วันนี้นะครับ เช่นเคย คนที่จะมาให้ความรู้เรา แล้วก็ตอบทุกปัญหาข้อสงสัยของเราฮะ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับ ท่านเป็นเภสัชกรนะครับ ที่เรียกว่าสุดยอดจริงๆ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะฮะเภสัชกรณัฐพลทรงพรประเสริฐครั
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นซ่าครับ
ขออนุญาตเรียก คุณหมอนัทคุณหมอพี่นัทนี่อย่างนี้เลยหน้าเด็กตลอดเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหนอนเต็มอิ่มเลยฮะ
ใช่ครับ
นี่ผมเกริ่นไว้วันก่อนครับคุณผู้ชมฮะพี่นัทครับ ผมเจอคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงเขาเดินมาเลย เอ้ยต้นชาเอ้ยเขาพูดแบบนี้เลยนะ
ครับ
ต้นชาเอ้ย วันก่อนลุงดูรายการแก แล้วฝากถามพี่หมอนัทหน่อยสิลุงว่าข้อเข่าเนี่ยเดินแล้วมันดังก๊อกแกรบก๊อกแกรบเนี่ยลุงรู้สึกไม่สบายใจ ผมก็เลยเอาคำถามนี้มาถามพี่นัทดีกว่า
ครับ
ตกลงโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันคืออะไรมันจะมีผลอะไรมากมายกับชีวิตเราไหมครับพี่นัทครับ
ครับ จริงๆโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยบางครั้งพอพูดแล้วบางคนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจเอ๊ะมันคือโรคอะไรนะครับแต่จริงๆอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมก็คือพูดง่ายๆคืออาการที่เราแบบปวดเข่าปวดข้ออยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาเราเคลื่อนไหวขึ้นไม่ว่าเดินขึ้นบันไดนะครับหรือลุกนั่งนะครับก็มีอาการปวดนะครับ
ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่อายุเนี่ยถ้าที่ผมศึกษามานิดหนึ่งฮะต้องคนแก่เท่านั้นหรือเปล่าฮะ
จริงๆโรคนี้เป็นโรคที่คือมันเริ่มมีอาการตั้งแต่ตอนเราอายุ 30 กว่าแล้วครับแต่อาการมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่นะครับ60
ครับ อ้าว ครับครับครับ
กว่าเนี่ยจะเริ่มจะเห็นครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณลุงคุณป้า
อืมอืมอืม
เอ๊ะทำไมเขาบ่นปวดหลังปวดเข่าอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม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 
อาจจะกินยาแก้ปวดได้แค่บรรเทาแต่อยู่ดีก็กลับมาปวดอยู่เรื่อยๆตลอดเวลา
อืมหลายคนชะล่าใจผมมีความรู้สึกนะชะล่าใจเพราะว่าคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะไม่รู้มีความคิดถูกต้องหรือเปล่านะฮะคุณหมอนัทฮะเพราะว่าเวลาเป็นแล้วไม่ตาย
นะครับ
เป็นแล้วไม่ตายไม่ตายก็ไม่น่ากลัวสิครับอย่างนี้
ครับคือจริงๆโรคนี้ต้องบอกช่วงแรกๆเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรแค่ก๊อกแก๊กอาจจะรู้สึกเป็นความบันเทิงนะครับเคลื่อนไหว
ครับ เป็นความบันเทิง
นะครับมีเสียงก๊อกแก๊กรู้สึกดี
อย่างเทปที่แล้วเนี่ยที่ผมลองขยับนิ้วฮะพี่หมอนัทครับแล้วมันดังเงี้ย
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ดังที่นิ้ว มันไปดังที่ข้อเข่า
ครับ คือต้องบอกอาการที่ขยับและเริ่มมีเสียงเนี่ยมันเป็นแค่อาการเริ่มต้นนะครับ แสดงว่าข้อมันเริ่มขัดกันละ
อืม อ่า
นะครับแสดงว่าไออาการที่เป็นภาวะที่ไอตรงกระดูกอ่อนเนี่ยที่มันเป็นตัวที่รองรับระหว่างข้อต่อเราเนี่ยมันเริ่มเสื่อมลงนะครับ
อืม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 
กระดูกอ่อนตรงนี้มันจริงๆถ้าพูดเห็นภาพบางครั้งมันก็คล้ายๆโชคของพวก
โช้ครถยนต์
โชครถยนต์หรือโชคพวกมอเตอร์ไซค์ที่มันคอยรับการรองรับการกระแทกนะครับ
อืมอืมอืม ครับครับครับ
พอมันเสื่อมเนี่ยพอข้อเรากระทบกันอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็เริ่มมีเสียงแล้วภาวะมันก็คือค่อยๆเริ่มปวดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ไอ้ที่มันน่ากลัว
ครับ
มันคือน่ากลัวตอนที่มันเสื่อมละคือพอมันปวดจนเรียกว่าข้อกระดูกแล้วเนี่ยเริ่มสึกหรอนะครับอันนั้นจะเป็นปวดแบบกินยาแก้ปวดที่ทุกทีเคยกินแล้วหายก็ไม่หายนะครับแล้วก็ปวดหนักขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้ปวดแค่เข่าแล้วบางคนเริ่มปวดหลังนะครับบางคนเริ่มปวดต้นคอ
อืม อืม เอามา แล้วไอ้ตรงกลางเนี่ยที่เชื่อมระหว่างข้อเข่าเนี่ยมันหายไปได้ยังไงมันเสื่อมไปได้ยังไงครับ
จริงๆมันเป็นคือโดยธรรมชาตินะครับร่างกายเราพระเจ้าสร้างให้เรามีกระดูกอ่อนเนี่ยฮะคือคอยรองรับไม่ให้กระดูกเนี่ยมันขัดกัน
ครับ อ่า
มันกระแทกกัน
ครับ
นะครับซึ่งเราถ้าเราใช้งานมันหนักๆเช่นเรากระแทก
ครับ
ออกกำลังกายที่มันกระแทกเข่าเช่นวิ่งนะครับวิ่งเยอะๆหรือว่าบางครั้งน้ำหนักตัวที่หนักนะครับก็ทำให้ไอ้ตรงข้อเข่าเนี่ยมันรับน้ำหนักอยู่เรื่อยๆมันก็ค่อยๆสึกหรอค่อยๆเสื่อม
วิ่งวิ่ง สึกหรอ อ่า
นะครับ ซึ่งเป็นโรคที่เรียกว่า จุดที่น่ากลัวที่สุดคือจุดที่อาการที่คนเสื่อมจนแบบไม่สามารถขยับตัวอะไรได้ละต้องนอน
ครับครับครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ที่อยู่ดูรายการของเรานะฮะน่าจะมีอาการแบบนี้แล้วแหละฮะบางคนรู้ตัวแล้วฮะพี่หมอนัทครับว่าเป็นแล้วแหละถ้าจะเป็นแล้วจะมีผลอะไรกับชีวิตประจำวันไหมฮะ จะอย่างเช่น วิ่งได้ไหมไปจ่ายตลาดได้ไหมเดินขึ้นชั้น4ชั้น5ได้ไหม
ก็ถ้าเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆก็อาการเหล่านั้นการใช้ชีวิตประจำวันเราจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าโอ้จะเดินขึ้นบันไดชั้น2ทีก็ปวดทุกที
ครับ ครับ อืม ครับ
นั่งนานๆก็ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องเรียกว่านั่งคุกเข่าเป็นประจำ
อืม
อันนั้นจะเป็นกลุ่มที่จะมีปัญหาเยอะนะครับเพราะเขาจะเกิดการปวดเข่าหรือพอแล้วนั่งนานๆชั่วโมงนึงละหมาด ทีนึงนั่งสมาธิทีนึงโอ้โหลุกขึ้นมายืนปวดเข่ากันเยอะมาก
โอ้โหงั้นถ้าหากว่าหลวงพ่อที่อายุท่านเยอะแล้วนะฮะหลวงพ่อต่างๆเนี่ยท่านนั่งขัดสมาธินั่งคุกเข่าสวดมนต์หรือทำละหมาดอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็มีโอกาส
ครับ ครับ เป็นกลุ่มเสี่ยงเลยต้องบอกเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เรียกว่าข้อเข่าเนี่ยมีโอกาสเสื่อมเยอะนะครับเพราะ
อ่า อืม
ข้อเข่าทุกคนใช้ไปนานๆมันจะเสื่อมอยู่แล้วแต่อยู่ที่ใครเสื่อมเร็วเสื่อมช้านะครับ
อืมแล้วอย่างนี้เราจะดูเรื่องของปัจจัยได้ไหมฮะพี่หมอนัทฮะว่าเฮ้ยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ครับ
ใครจะเป็นได้มากกว่ากันอายุเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับก็ ผู้หญิงเนี่ยถือว่าปัจจัยเสี่ยงในการโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเร็วกว่าผู้ชายเขาบอกอาการ
ครับ
โอกาสเสี่ยงเป็นมากกว่า 2-3 เท่านะครับ
ผู้หญิงปัจจัยเสี่ยงมากกว่าผู้ชายนะครับผู้ชมฮะคุณยายคุณป้าเนี่ยปัจจัยเสี่ยง
ครับ แล้วก็ ใช่ อายุเยอะกว่า40อันนี้ก็เริ่มเสี่ยงไปละ
มันหายไปตอนมีคุณน้องหรือเปล่าครับมีลูกหรือเปล่าครับ
โอ้จริงๆตอนมีลูกนี่ยิ่งส่งเสริมอาการให้ปวดมากขึ้นนะครับ
น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น
ใช่เพราะน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมีผลโดยตรงนะครับฉะนั้นคนที่รูปร่างใหญ่นะมีน้ำหนักตัวเยอะจะสังเกตว่าทำไมมีปัญหาปวดเข่าเยอะ
อืม
นะครับเพราะว่าไอ้ตัวกระดูกอ่อนที่รองรับตรงข้อเข่าเนี่ยมันเสื่อมครับกรรมพันธุ์ก็มีผลนะครับ
อืม กรรมพันธุ์นี่นะฮะ
มีผลเหมือนกันใช่ครับ
ลองดูนะครับคุณผู้ชมครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสายเราเนี่ยลองถามท่านดูนะครับว่ามีใครในสายของเราเนี่ยนะฮะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมปวดหลังปวดแข้งปวดขาไหม
ครับ
ถ้ามีเนี่ยคุณมีโอกาสเป็นเลยนะ
จริงๆการดำเนินชีวิตถ้าเราแบบอะไรว่าไม่ค่อยคือถ้าเรายืนให้น้ำหนักสองข้างไม่ค่อยเท่ากันบ่อยๆนะครับ
อืม
หรือว่าต้องทำงานที่มันยืนอยู่เป็นประจำอันนี้ก็เป็นส่งผลต่อเรียกว่าไอการเสื่อมของข้อเข่าที่เป็นเร็วขึ้นกว่าคนทั่วไปนะครับ
ครับ อืมโอ้โหเริ่มใกล้ตัวขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วผมอยากจะทดลองคร่าวๆได้ไหมฮะพี่นัทครับว่าอย่างผมเนี่ยมีโอกาสเป็นไหม
จริงๆมันมีวิธีการเช็คคร่าวๆนะครับ
เช็คคร่าวๆครับ
คุณต้นซ่าลองทดสอบโดยการลุกนั่งดูสัก10 รอบดู
ลุกนั่งสัก 10 รอบ
แล้วลองสังเกตดูว่าไอ้สภาพเข่าเราเป็นยังไง
ผมเป็นนักกีฬาครับพี่หมอนัทฮะผมไม่มีทางเป็นโรคอะไรแบบนี้แหละครับผมมั่นใจว่าผมออกกำลังกายเรื่อยนะฮะ10
ลอง ครับ
รอบนะครับ
ลองเชิญเลยครับ
นะฮะ ปึ๊บ1 2สัก5ได้ไหมฮะครับผม3 4ผมว่า5นี่รู้เรื่องแล้วฮะใช่ฮะมันไม่ใช่เรื่องกล้ามเนื้อแล้วครับดังแกร็บเมื่อกี้ดังแกร็บดังแกร็บข้างขวาเลย
ครับ สังเกตถ้าเราลองลุกนั่งเนี่ยถ้าเราเริ่มได้ยินเสียงนะครับหรือเริ่มมีอาการปวดเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มเข้าสู่ภาวะข้อเข่าเสื่อมละ
กินยาได้ไหมฮะ
ต้องบอกว่าอาการปวดเข่าเนี่ยทั่วไปเราถ้าเบื้องต้นเรากินยาแก้ปวดช่วยบรรเทาได้
อืม
นะครับแต่มันไม่ได้ชะลอของอาการเสื่อมของเข่าเลยนะครับในระยะเวลานานๆเนี่ยคือกินยาแก้ปวดอยู่เรื่อยๆเนี่ยอาจจะเราก็จะมีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะตามมาแล้วก็การทำงานของไตก็หนักนะครับแต่สิ่งที่ดำเนินไปเรื่อยคือถึงจุดหนึ่งยาก็เอาไม่อยู่เพราะภาวะเสื่อมมันมากขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลา
โอ้ สุดท้ายก็ไป
คือมันเป็นโรคที่ เสื่อมแล้วมันจะฟื้นฟูกลับมายากมากถ้าไม่ได้บำรุงด้วยอาหารบางอย่างที่ช่วยเหลือในการบำรุงข้อเข่าได้จริง
งั้นแสดงว่าที่หมอรัฐบอกว่ามันป้องกันได้
ครับมันสามารถป้องกันได้ถ้าเรารู้วิธีมัน
เอาละฮะป้องกันนะฮะอยากจะรู้จังเลยครับว่าวิธีการป้องกัน
ครับ
ต้องทำยังไงฮะต้องทานอะไรที่มันแพงๆด้วยครับ
คือจริงๆเนี่ยเบื้องต้นนะครับ step แรกคือการใช้ดำเนินชีวิตนะครับเราพยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มันกระแทกข้อเข่าหรือทำร้ายข้อเข่าอยู่แรงๆไม่ว่าจะเป็นการลงน้ำหนักตัวจากการวิ่งอยู่เป็นประจำ
ครับ อืม
หรือการนั่งแล้วก้มคออยู่เรื่อยๆซึ่งมันจะเป็นการทำร้ายถ้าหลีกเลี่ยงพฤติกรรมได้เนี่ยดีที่สุดนะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงแล้วก็ยังไม่ค่อยดีการออกกำลังกายบางอย่างช่วยได้เช่นการว่ายน้ำหรือการปั่นจักรยาน
ครับครับ อืม อะไรครับ อ๋อ
อันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณข้อเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับก็ช่วยได้
น้ำหนักไม่ได้ลงไปที่เข่า
ครับ
มันใช้กล้ามเนื้อในการปั่นจักรยาน
ครับ ใช่ครับ
ว่ายน้ำนะปั่นจักรยานครับ
นะครับอย่างที่3คือควบคุมรูปร่างให้หุ่นดีนะครับลดน้ำหนักตัว
ยากแล้วอะ
นะครับ
ถ้าผม
เริ่มยากแล้ว
กินเก่งด้วยครับพี่หมอรัฐครับ
<laughs> ครับ
ทานเก่งน้ำหนักสำคัญ
น้ำหนักมีผลสำคัญมากนะครับคนรูปร่างที่
ถ้า อย่างผมอ้วน
อันนั้นจะมีโอกาสปวดเข่ามากกว่าคนที่รูปร่าง
ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
เล็กกว่า ต้นซ่า
อืมนี่
ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอย่างที่ดีที่สุดคือการกินอาหารที่บำรุงไปที่ข้อเข่าได้โดยตรงครับคือต้องบริเวณอาหารที่มีประโยชน์เนี่ย
อืม
มันอาจจะประโยชน์ในด้านอื่นๆแต่เราจะบำรุงยังไงที่เป็นอาหารที่สามารถไปบำรุงบริเวณข้อเข่าโดยตรงนะครับซึ่งเป็นส่วนที่เรียกว่าใช้งานหนัก
อืม อืม อืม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 
แล้วก็ถ้าเสื่อมขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่จะฟื้นฟูมันยาก
หายาก
ต้องยอมรับนะปัจจุบันถ้าคุณเป็นภาวะข้อเข่าเสื่อมเนี่ยต้องไปผ่าตัดนะครับอาการรุนแรงต้องไปผ่าตัดนี่ก็เป็นเรียกว่าคอร์สแต่ละครั้งก็หลายแสนนะครับขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลเลย
ครับผม ครับ อืม หลายแสนเลยเหรอครับ
นะครับหลายแสน <laughs> คือการใส่ข้อเข่าเทียมเข้าไป
อ๋อวิธีการผ่าตัดนี่คือผ่าตรงนี้ออกเลย
ครับ
แล้วใส่ข้อเข่า
ใส่ข้อเข่าเทียมเข้าไป
เหมือนใส่โช้คปลอมอ่ะ
นะครับคือก็มีวิธีการผ่าตัดหลายรูปแบบนะครับแต่ก็
ครับ
ขั้นที่เรียกว่าเสื่อมหนักเนี่ยต้องใส่ข้อเข่าเทียมเข้าไป
อ๋อเหรอฮะ
แต่ก็ไม่รุนแรงขนาดนั้นบางคนอาจจะชอบไปฉีดน้ำเรียกว่าน้ำเลี้ยงน้ำเนี่ยหล่อเลี้ยงตรงบริเวณลำข้อเพื่อให้มันลื่นขึ้นซึ่งอันนั้นมันก็จะเข็มหนึ่งก็หลายหมื่น อยู่ได้ทีนึงก็ไม่กี่เดือนแล้วก็ต้องไปฉีดอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นภาวะที่ก่อนที่จะถึงขั้นผ่าตัด
สุดท้ายต้องผ่าแน่นอน
แต่ยังไงถ้าถึงจุดหนึ่งก็ต้องผ่าถ้าเราปล่อยให้มันเสื่อมไปเรื่อยๆ ครับ
มีต้องตัดขาไหมฮะ คงยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
อันนี้ไม่แน่ครับ
ผมกลัวแค่คือบางอย่างถ้าเป็นแค่โรคเข่าเสื่อมมันก็จบใช่ไหมฮะแต่บางอย่างน้ำหนักเยอะเนื่องจากอ้วนอ้วนอะไรอีกเบาหวานอีกมาอีกติดเชื้ออีกจิ้มปั๊บเรียบร้อยเลย
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหมันน่
อันนี้ก็เป็นภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาอีกทีหนึ่ง
ากลัวนะครับมันน่ากลัวนะฮะนี่หลายคนเริ่มดูนะฮะเอาลองดูฮะคุณผู้ชมครับลองขยับแข้งขยับขาลอง บิดผมอนุญาตบิดตัวหน่อยได้ไหมฮะบิดตัวนิดนึงฮะ โอ้โหดังแก๊บ โอ้โห ดังแก็บเลย
ครับ
ชัดเลย อีกไม่นาน โรคข้อเข่าเสื่อมถามหาแน่นอนนะครับ แต่หลายคนเนี่ยนะฮะอยากจะรู้ครับ ขู่กันจังเลยอ่ะน่ากลัวจังเลยครับ เรามีวิธีฮะ เราต้องกินอะไรบ้างถึงจะช่วยรักษาได้นะครับ เราจะสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ได้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวติดตามมาแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะฮะพักกันสักครู่นะครับ พี่นัทพี่หมอนัทเนี่ยยังอยู่กับเรา ต้นซ่าก็ยังอยู่นะครับในรายการ Happy Health นะครับสักครู่เดียวครับ เอาละคุณผู้ชมครับยังอยู่กับต้นซ่านะครับในรายการ Happy Health นะฮะชีวิตดีสุขภาพดีขึ้นอยู่กับตัวเรานะฮะเราดูแลได้นะครับ เมื่อกี้ที่ค้างไว้เรื่องของการรับประทานอาหารนะครับ วันนี้นะครับเรามีนักโภชนาการนะฮะผู้เชี่ยวชาญนะครับจะได้มาถามกันว่าทานอะไรกินอะไรถึงจะช่วยรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับคุณชลิตตรีเทพวิไลครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะฮะอ๋อตึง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  ความเจ็บแปด
แปลว่าอะไรครับ
ว้าว พูดภาษาไทยได้ครับ โอ้นี่ถ้ากล้องซูมเข้ามาเนี่ยนะฮะจะเห็นเลยครับ หน้าตาพี่ชลิตนี่ ญี่ปุ่นมีคนทักไหมฮะ
มีบ้างครับ
มีคนทักแต่อันนี้คนไทย100%
ครับ
คนไทย100%นี่คือนักโภชนาการของเราครับ วันนี้ พี่หมอนัทบอกแนะนำเลยคุณต้นต้องสัมภาษณ์พี่ชลิตเลย เรื่องของการรับประทาน แล้วอย่างนี้เราจะต้องทานอะไรยังไงฮะเดี๋ยวอยากให้พี่ชลิตแนะนำสักนิดหนึ่งครับ
ครับก็คือปกติเนี่ยตามที่เรารู้จักกันดีก็คืออาหารเนี่ยก็จะมีอยู่5หมู่ใช่ไหมครับก็คือคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินแล้วก็เกลือแร่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าจริงๆเนี่ยมีอยู่แค่2หมู่เท่านั้นเองที่สามารถช่วยเรื่องคอลลาเจนได้จริงนะครับก็คือในส่วนของโปรตีนแล้วก็วิตามินนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งถ้าพูดถึงโปรตีนเนี่ยก็มาจากนมจากไข่ใช่ไหมครับซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตพวกที่เขาเล่นกล้ามเนี่ยเขาจะนิยมทานกันเพราะว่าโปรตีนจากแหล่งเนี้ยเหมาะสำหรับการเล่นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องที่ว่ามาสร้างคอลลาเจนได้ไหมเนี่ยตัวพวกนี้เนี่ยจะช่วยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง
อ๋อแสดงว่าพี่ชิตจะบอกว่าโรคข้อเข่าเสื่อมอย่างที่พี่หมอนัทบอกว่าคอลลาเจนมันหายไปตรงข้อเข่าเนี่ยคอลลาเจนมันหายไปเพราะฉะนั้นต้องทานอะไรที่มันมีคอลลาเจน
ใช่ครับ
อ๋อในไก่ก็มีโปรตีน
ใช่ครับ
อกไก่ได้ไหมอกไก่
อกไก่เนี่ยจะมีเล็กน้อยครับมีเพียงปริมาณน้อยเท่านั้นเอง
กินตรงไหนของไก่ดีอะครับ
ครับก็คือตัวส่วนที่
ส่วนอื่นได้หมดเลย
ส่วนที่อุดมของคอลลาเจนของไก่เนี่ยจะเป็นในส่วนของเอ็นข้อไก่นะครับเคยกินเอ็นข้อไก่ไหมครับ
ครับ โอ้โหต้มแซ่บอร่อยมากครับพี่ชลิตครับ
ใช่ครับก็จะเป็นตัวที่มีคอลลาเจนสูงนะครับแต่นอกจากไก่เนี่ยก็ยังมีในส่วนของกระดูกอ่อนจากหมู
ครับผม อืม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 
นะครับหรือว่าเอ็นวัวอย่างเงี้ยครับหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือจากเกล็ดแล้วก็จากหนังปลานะครับซึ่งเป็นแหล่งที่อุดมคอลลาเจนมากที่สุด
โอ้โห อืมหนังปลาเวลาที่เราทานก๋วยเตี๋ยวนะฮะพี่หมอรัตน์ฮะแล้วเราก็มีหนังปลาแบบกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้คอลลาเจนมันจะสูญเสียไหมครับเพราะมันแห้งๆกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นะครับ ในส่วนนี้จะไม่สูญเสียครับเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยจะอยู่ในโครงสร้างที่ลึกอยู่ข้างในในส่วนของโครงสร้างของหนังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทอดเนี่ยจะไม่ทำให้โครงสร้างหรือว่าไม่ทำให้คอลลาเจนเนี่ยมีปริมาณน้อยลง
ครับครับ อืมอืมอืม อืมหนังปลาเจาะลึกอีกนิดนึงปลาน้ำจืดหรือต้องเป็นปลาน้ำลึกครับ
ครับ ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของปลาเนี่ยก็คือจะมีสัดส่วนคอลลาเจนเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดปลาน้ำลึกเนี่ยจะให้ในสัดส่วนของคอลลาเจนเนี่ยที่สูงกว่าปลาน้ำจืดเล็กน้อยนะครับ
อื ม อืมมีหน้าชาวญี่ปุ่นนะเนาะชอบกินมากุโร่อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหเนี่ยผิวพรรณดีเลยนะครับนอกจากปลาช่วยสร้างคอลลาเจนมีโปรตีนไปแล้วนะฮะอย่าง นมได้ไหมฮะนม
นะครับนมเนี่ย ช่วยสร้างคอลลาเจนได้หรือไม่นะครับช่วยได้ครับแต่ว่าถ้าเทียบในสัดส่วนที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเนี่ยในส่วนของนมเนี่ยจะสร้างได้น้อยกว่า
ครับครับ อืมอืม
ในส่วนที่มาจากปลา
ครับผม
นะครับในเกล็ดปลานะครับเพราะว่าเขามีงานวิจัยเนี่ยเขาค้นพบนะครับในเรื่องของการดูดซึมปริมาณคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายนะครับโดยค้นพบว่าในส่วนคอลลาเจนที่มาจากปลาเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับในขณะที่รองมาก็คือจากไก่แล้วก็หมูแล้วก็วัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเนี่ยเราจึงควรทานคอลลาเจนที่มาจากเกล็ดและหนังปลาเป็นหลักครับ
อืม อืม
เธอรู้จักปลาอลาสก้าโพล็อกกันไหมเอ
ก็น่าจะเป็นปลาในแถบทะเล阿拉斯ก้านะคะ
่ย อย่ามาซื่อชื่อก็บอกอยู่
เป็นปลาของเทพโพไซดอนแน่ๆเลยค่ะ
โพล็อกกับโพไซดอนนางมั่วได้แน่นอนจริงๆ
ปลาที่มาจากทะเลน้ำลึก ที่มีความสะอาด
เหมือนจะดีมีวิชาการ
รู้จักดีสิคะ ก็มันอยู่ ในเนี้ย
โอ้โหใช่เลย
ดูแลตัวเองทุกวันกับซันคลาสกาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน Q10 ลองนะ
Happy Health สนับสนุนโดยซันคลาสกาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน Q10 อะเซโรลาเชอรี่สกัด
นี่ฮะซันครอสกานี่นะฮะถาม พี่หมอรัตน์แล้วกันครับตัวนี้ที่มาที่ไปซันครอสกามันมีอะไรผสมอยู่ไงบ้างฮะ
ครับก็อย่างที่คุณชริตนะครับได้พูดไว้นะครับว่าคือการบริโภคเพื่อรักษาอาการข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันต้องบริโภคปริมาณคอลลาเจนค่อนข้างสูงแล้วค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ
ครับผม ครับ
แหล่งที่มาของคอลลาเจนเนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับซึ่งของซันคลาสกาเนี่ย ชื่อก็บอกแล้วครับเป็นคอลลาเจนมาจาก阿拉斯ก้านะครับซึ่งอยู่ที่ว่าชื่อว่าสายพันธุ์阿拉斯ก้าโพลล็อกนะครับซึ่งก็เป็นปลาที่บริโภคมากในแถบอเมริกา
阿拉斯加อืม ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นปลาที่เรียกว่าอยู่ในบริเวณมหาสมุทร阿拉斯ก้าแถบขั้วโลกเหนือ
น้ำลึก
น้ำลึกนะครับแล้วก็เป็นปลาที่เรียกมีความบริสุทธิ์สูงนะครับก็เรียกว่า ถ้าใครเคยไปถ้าคุณต้นซ่าเคยไปนะขั้วโลกเหนือ
ไม่มีโอกาส
นะครับ
ไม่มีโอกาสเลยฮะแต่เคยดูสารคดี
นะเป็น ใช่ครับ
มันจะเคว้งคว้างแล้วอุดมสมบูรณ์ปลาจะว่ายกันตัวใหญ่ทั้งเลยนะครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นแหล่งจากธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมอะไรเนี่ยโลหะหนักปนเปื้อนเนี่ยจะแทบจะเรียกว่าน้อยที่สุดฉะนั้นแหล่งที่มาของตัวปลาเพื่อมาผลิตคอลลาเจนเนี่ยจะมีหัวใจสำคัญมากนะครับว่าเป็นปลาจากแหล่งไหนนะครับ
ครับครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของซันคอลาสกาก็จะเป็นเรื่องของกรรมวิธีในการผลิตที่สกัด
ครับ
ให้ได้คอลลาเจนที่เข้มข้นออกมานะครับคือถ้าเรากินหนังปลาจะเห็นว่ากินเยอะแค่ไหนเนี่ยบางครั้งข้อเข่าทำไมมันไม่เห็นดีขึ้นเลย
อืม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 
คือมันมีคอลลาเจนจริงครับแต่มันไม่ได้เยอะเพียงพอในระดับที่สามารถเอามาบรรเทาหรือทำให้ฟื้นฟูอาการที่ปวดตรงนั้นได้นะครับแต่ถ้าตัวของคอลลาเจนที่ได้รับการสกัดที่มันเข้มข้นและมีความบริสุทธิ์สูงเนี่ย
อืม
แล้วก็มีการทำงานร่วมกับสารบางชนิดอย่างในสูตรของซันคลาสจะเห็นว่ามี acerola cherry
ครับ
ซึ่งเป็นว่าเป็นวิตามินซีจากธรรมชาตินะครับคือทั้งสองตัวเนี่ยมันช่วยฟื้นฟูในร่างกายในการ
อืม
สร้างคอลลาเจน โดยเฉพาะบริเวณที่เสื่อมนะฮะอย่างที่เราพูดกันในช่วงต้น
อืม อืม
ว่าถ้าคนที่มีข้อเข่าเสื่อมเนี่ยบริเวณกระดูกอ่อนเนี่ยเสื่อม
ครับ
กินสารอะไรที่มันเข้าไปบำรุงโดยตรงนะครับต้องบอกว่าคอลลาเจนในกระดูกอ่อนประกอบไปด้วยคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบหลัก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาหารที่เรากินซันคอลลาสกาหรืออาหารเสริมที่มีคอลลาเจนบริสุทธิ์สูงนะครับมันดูดซึมเข้าไปมันก็เข้าไปเพื่อไปฟื้นฟูการสร้างในบริเวณจุดนั้นโดยตรง
อ๋อวิธีการจะรับทานซันคลาสกา
ครับก็
ทำไงฮะ
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการเริ่มปวดเข่านะครับหรือว่าข้อเข่าเริ่มมีเสียงนะครับก็ทานวันละ
ครับ
1-2 ซองต่อวันนะครับ
1 ถึง 2 ซอง
แนะนำทานตอนท้องว่างไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าก่อนอาหารหรือว่าตอนก่อนนอน
ครับ
นะครับแต่ถ้าใครที่อาการค่อนข้างปวดเยอะเราก็จะเน้นสัก2ซอง ครั้งละ2 ซองเลย
อืม ครั้งละ2ซอง
ครับเรียกว่าช่วงก่อนนอนก็ได้ทีเดียวเลยครับ
ครับครับ ปึ๊บและท้องโล่ง
นะครับแล้วเราก็ค่อยๆดูคือตอนท้องว่างจะเป็นช่วงที่ร่างกายดูดซึมคอลลาเจนได้ดีที่สุดนะครับ
ๆอืม
สังเกตอาการในช่วง 1-2 เดือนแรกอาการปวดจะเริ่มค่อยๆดีขึ้น
ดีขึ้นเสียงแก๊บแก๊บก๊อบก๊อบนี่จะไม่ค่อยมีแล้ว
อันจะเริ่มน้อยลงครับ
อ่าแล้ววิธีการทานเนี่ยเห็นไหมเป็นซองๆงี้ต้องใช้น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นอะไรยังไงครับ ตัวนี้
อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่ชอบเลยครับ
น้ำร้อนก็ไม่มีผลในเรื่องของ
ถ้าให้ดีที่สุดจะเป็นน้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็น
นะครับเพราะจริงๆคือในซันคอลาสกาเนี่ยตัวคอลลาเจนเองจริงๆมันไม่กลัวน้ำร้อน
อืมอืม
แต่ในนั้นมันมีสารสกัดอย่างอื่นอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นจากเปลือกสนหรือจากสารเมล็ดองุ่น
อืมอืม ครับ
ซึ่งพวกนี้โดนน้ำร้อนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็
อืม
น้ำเย็นจะดีที่สุด
ขออนุญาตลองดมดูหน่อยได้ไหมฮะเพราะว่าคอลลาเจนจริงๆอ่ะมันจะมีกลิ่นชิ้นหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่มันต้องมีกลิ่นคาวๆหน่อยคอลลาเจนน่ะปั๊บ
ครับ
ไม่มีนะไม่มีนะกลิ่นเชอรี่นะ เออนี่ที่ผมเห็นอยู่นี่นะฮะถ้าคุณผู้ชมมีการชงมาเนี่ยนะครับจะเห็นเหมือนผงสีออกดำๆนิดนึง นะครับตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้
ครับ น่าจะเป็นมาจากตัวสารสกัดจากเปลือกสนหรือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่มันจะมีสีเข้มอยู่แล้ว
ขออนุญาตครับ เอาละครับและเมนูต่อไปที่ผมจะลองทานนั่นก็คือซันคอลัสกาครับ1แก้วก่อนรสชาติจะเป็นอย่างไร อือหือ อร่อย อร่อยเฮ้ยผมรสชาติไม่มีคาว อร่อยเลยอ่ะ หอมเชอร์รี่แล้วหอมเต็มปากทานง่ายมากฮะอันนี้ทำไมมันอร่อยครับมันคือเชอร์รี่นะครับเลยฮะ
คือมันมีส่วนผสมของพวก acerola cherry ที่อยู่ในนั้นนะครับก็ทำให้รสชาติออกมาเนี่ยมีความหอมหวาน
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็จริงๆในสูตรเนี่ยจริงๆจะเห็นบางคนจะเห็นมีรสชาติที่หวานก็จะกังวลเอ๊ะเป็นเบาหวานกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้ในสูตรของซันคลาสกาเนี่ยเราใช้ในเรื่องของสารที่เรียกเป็นความหวานจากธรรมชาติเรียกว่าเป็นน้ำตาลสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยเป็นเบาหวานรับประทานโดยตรงอยู่แล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องกังวลสำหรับเรื่องของความหวานที่พบในตัวซันคลาสกาตัวนี้
อืม อืม สังเกตนะคุณผู้ชมนะฮะสองคนนี้หน้าเด็กมากหน้าเด็กมากเลยทีเดียวนะครับหลายคนสนใจแล้วนะครับแหมมีอาการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับบางคนนี่นะฮะมีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่นะครับสังเกตว่าอาการเนี่ยตรงกับที่พี่หมอนัทได้เล่าไปหรือเปล่าอ่อนๆแอดแอด หลังก็งอไม่ค่อยได้เจ็บนอนนิ่งๆบ่นปวดแข้งปวดขาเหลือเกินนะครับวันนี้ครับซันคลาสก้าอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ1กล่องนี่1กล่อง1กล่องนะฮะราคา790 บาทนะครับพิเศษครับซื้อ4แถมให้อีก1ในราคา 3,160 บาทซันคลาสก้านะครับนี่โปรโมชั่นนี้พิเศษนะฮะเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะฮะโปรโมชั่นเราฮะ1กล่อง790ครับแต่ ถ้าคุณซื้อ4กล่องเราแถมให้อีก1กล่องในราคา 3,160 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมยังย้ำอยู่บ่อยๆนะครับว่าการที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคต่างๆเนี่ยมันง่ายมันเสียตังค์น้อยกว่าการรักษากว่าการที่จะปล่อยให้โรคต่างๆเนี่ยมันมาหาคุณก่อนวันนี้นะฮะราคาพิเศษนะครับลองซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะฮะหรือตัวท่านเองครับถ้าคุณรักสุขภาพนะครับซันคลาสก้าครับแหมวันนี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ซันคลาสก้า ได้หลายอย่างเลย ได้หลายอย่างเลยแต่จริงๆแล้วผมเกริ่นทิ้งท้ายไว้สิ่งหนึ่งฮะนอกจากโรคข้อเข่าเสื่อมนี่ เห็นหน้าตาเด็กๆนะครับหน้าตาเรียกว่าใสกิ้งเลยทีเดียวทั้งพี่ชลิตนะครับแล้วก็พี่หมอนัทนี่นะครับทำไมถึงหน้าใสแบบนี้เอาละฮะเดี๋ยวหาคำตอบได้นะครับในครั้งต่อไปกันละกันนะครับแต่วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับก็ใครที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมอย่าชะล่าใจเป็นโรคที่อาจจะไม่ได้เสียชีวิตแต่มันจะทรมานมากๆเลยครับวันนี้มีตัวช่วยแล้วนะฮะซันคลาสกาฝากไว้ด้วยครับหมดเวลาของเราแล้วนะฮะเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับวันนี้พี่หมอนัทนะฮะพี่ชลิตนะฮะและผมต้นซ่าขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Happy Health สนับสนุนโดยซันคลาสกาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน Q10 อะเซโรลาเชอรี่สกัด